สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยะถาให้ผีสัพพีให้คน ปรารภธรรมโดยพระครูกัลยาณานุกูล ขอเชิญรับชมรับฟังได้ครับ
แต่ว่าศาสนาพิธีแต่ละบ้านมันก็บ่คือกัน มันก็บ่คือกันเป็นอย่างบ่คือกันเพราะว่าต่างบ้านต่างเมือง เคยเฮ็ดเคยทำมา เช่นบ้านเฮาก็คือกันมื้อนี้ก็ได้ยินแปลกๆกล่าวคำถวายท่าน <laughs> มันบ่ผิดดอก เป็นอย่างบ่ผิดมันถือเข้า แต่ว่า แต่ว่ามันสิบ่ถือบ้านอื่นจันตันพันทั่วเพิ่นก็สิว่าสิแปลกอยู่คือกัน เป็นอย่าง อย่างก่อนอิมานิมะยังพันเตภัตตานิ สปริวารานิภิกษุขังภิกษุสังฆสะ
มีสามเณรเลย
สามเณรราชะ เนี่ยมันแปลกเข้ามา ถามว่าผิดไหมไม่ผิด ว่าก็ได้ ไม่ว่าก็ได้ แล้วสามารถ แต่ดูดูแล้วมันมันมันเป็นมันเป็นอะไรล่ะ มันเป็นสิ่งที่แปลกๆที่ผู้ไม่ได้ยินได้ฟัง เพิ่นก็เลยว่าจังเพิ่นว่าล่ะการฟังเทศน์ฟังธรรมได้ฟังเรื่องแปลกใหม่ได้วิจัยเรื่องเก่าได้บรรเทากังขาได้พัฒนาจิตใจได้พัฒนาความคิดจิตแจ่มใสใจเบิกบาน ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก สามเณรก็ถือว่าคันบ่ว่าเพิ่นบ่ได้ติได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นศาสนาที่เนี่ยมันมันมันหลากหลายนะมันหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้น ว่าก็ได้บ่ว่าก็ได้ที่สำคัญเราอย่าไปท่วงกัน อย่าไปติงกัน มันถึงจะเป็นระเบียบเป็นแบบแผนคำว่าระเบียบเป็นแบบเป็นอย่างไรทำให้เป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วทีนี้ ใครล่ะเป็นผู้นำ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยถ้าอยากได้อะไรอานิสงส์พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน การให้ทานก็ได้มาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีถึงไม่มีมาในปัจจุบันแต่มันมีในจิตในใจของเรา ถ้าเรานำไป ข้ามภพข้ามชาติไปอานิสงส์มันเกิดในอาจจะเกิดในชาติต่อๆไปศีลก็ทำให้งามอ่ะงามในเบื้องต้นงามในตั้มกลางงามในที่สุดถึงร่างกายมันสีห่อสีเหี่ยวแต่ว่าภายในเขามันงาม งามจังไดล่ะงามด้วยกิริยาวาจา มันเป็นตะเบิงไปเบิดเนาะพ่อใหญ่เนาะคันมีศีลน่ะเบิงงามตั้งแต่บัดยางคนเด้ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เนี่ยมันสวยมันงามออกจากภายในแต่ขันภายในงามภายในบ่งามภายนอกงามมันก็บ่เป็นตาเบิงเด้มันเป็นหยังตามันก็สิเหลียกปากมันก็สิเบี้ยวมันว่ากันมันสูนขึ้นมามันบ่เป็นตาเบิงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาศีลบังคับจิตบังคับใจไว้เพราะฉะนั้น เพิ่นก็เลยว่าแบบแผนระเบียบแบบแผนมันจะแตกต่างกันไปมันก็แล้วแต่เนี่ยบางคนเอาบางบ้าน บางบ้านว่าจังซี่เด้ ยังก่อนตอนโบโบโบซ่าขอบพระพุทธนะ อิมังสุปพยัตนะสัมปันนังสาลีนังเพิ่นนะ บางบ้านบ่ให้ว่าสาลีนั่งเด้ มันเป็นหยังล่ะสาลีนัง พูดลางคนก็ว่าสาลีนั่งแปลว่าเขาสาลี แต่แปลโดยอหยังกันท่าน อัน อันนี้เขาอาจจะลงทางไปแน่ อ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าอันมันคนโบราณตะกี้เรียนบ่เกินเรียนเรียนบ่ถึงติเรียนบ่ถึงเพราะฉะนั้นเฮาก็เอาตามระเบียบที่โบราณเฮาวางไว้ คันว่าจุดธูปจุดเทียนก็เทียนธูปเทียนน้ำเพิ่นนั่นล่ะอย่าไปเทียนธูปมันเขิน แล้วบัดทีนี้จักว่าว่าอีหยังบ่ สุขอันสู่แนว บัดทีนี้ท่านกับท่านอยากเอาหน้าก็มีเด้บัดเนี่ย บางบ้านดอกว่าเว้าสู่ฟัง ท่านอยากเอาหน้าจังได อ่า เขียนซื้อมาสู่บัดน่ะสิได้ว่าให้ฉันได้บัดน่ะ จันจังบ้านเฮาสวดอภิธรรมก็ห้าสิบกว่าคนน่ะ เขียนซื้อมาหมด ขอคุณแม่สุภัตราจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลของคุณแม่นั่นคุณแม่นี่ฮอดห้าสิบสองคนก็ล้อมเบิ่งสละอีพออีแม่เลย นั่นตัวอยากเอาหน้าผู้ขาก็มีคือบ่อ่านในผู้ขาเนี่ยเนี่ย นี่คือทำบุญอยากเอาหน้า แต่ทำบุญว่าอยากเอาหน้าอยากเอาบุญคักๆบ่อ่านมันก็สำเร็จแล้วบุญน่ะ สำเร็จเนี่ยสำเร็จอย่างสำเร็จที่เจตนา เจตนาเขาอยากมาเฮ็ดมาทำแล้วว่าต้องไปประกาศเสื้อใส่บอกอโลดอกอ่าอันนั้นคืออยากได้นายได้อยากได้ตาเพราะฉะนั้นบุญมันสิฮอดบ่ฮอดเนาะโอ้ยผู้ลางคนก็อ่านซื้อให้แน่สันเด้บ่น่ะแม่นบ่ เออซื้อพ่อใหญ่นั่นแม่ใหญ่นี่คือบ่เอิ้นให้แน่บัดเนี่ยเปรียบพระเจ้าพิมพิสารตายไปก็สิร้อยเก้าสิบสองกับเนี่ยมันเพิ่นจำได้บ่ จำได้จักคนบ่บัด เอามาแม่นเฮ็ดแม่นทำตั้งแต่คือเฮ็ดเดี๋ยวนี้เด้เฮ็ดมาแต่ตั้งครั้งครั้งพุทธกาลเด้คันเว้าง่ายๆกับผีหลอกพระเจ้าพิมพิสารเด้ นะผีหลอกคักๆได้จังค่อยได้เอ่อจังค่อยได้เฮ็ดบุญแจกเขา เป็นหยังอ่ะพระเจ้าพิมพิสารเพิ่นมีศรัทธาน่ะศรัทธาที่พระเจ้าพิมพิสารถวายน่ะ พระเจ้าพิมพิสาร ถวายปึ๊บ ตั้งแต่สมัยพูนตั้งแต่สมัยขึ้นไปเก้าสิบสองกับพุ่นน่ะแม่นบ่ เออที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟังประจำเรื่องเนี่ยเรื่อง มูลเหตุแห่งการทำบุญอุทิศเนี่ยเออเก้าสิบสองกับเนี่ยผู้ใดสิฮู้ว่าซื้อถวายยันพ่อใหญ่นี่แม่นบ่ มันสำเร็จแล้วเพิ่นฮู้ด้วยญาณวิถีของเพิ่นเอง กับเปรียบเทียบง่ายๆว่าน่ะ ลูกถวายใหญ่ทยกเนี่ย เขามาแต่กรุงเทพกรุงไทยหรือมาแต่เมืองนอกมาฮอดบอระเบือเขาจิ้งกับรถบอระเบือเขาไปบ้านผู้ใดกันบ่ไปบ้านพ่อใหญ่แม่นบ่ สิไปบ้านพ่อใหญ่จานบ้านคำหวานสิถือดือสิไปหาอาตมาบ้านโนนแดงสิไปถือดือแม่นบ่เพราะมันญาติเจ้าของต้องมาหาพ่อใหญ่เพราะนั้นเปรตพระเจ้าพิมพิสารกระดิ่งไปหาพระเจ้าพิมพิสารทราบด้วยญาณวิถีเองเพราะฉะนั้นบ่ต้องไปก้าวให้มันมากมายไกลกองเลยขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทินสำนีมันก็จบเด้ เพราะฉะนั้นเราติดอยู่กับศาสนพิธี แม่นว่าแม่ใหญ่ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเอ้าขันดอกหำขันหาได้ละสูเพิ่นว่าไปฮอดเครื่องทางแล้วยังง้อหาขันหาอยู่เรียนไปเก็บขันหาพาได้หยุด สิ่งเหล่านี้วัดพระพุทธเจ้าสอนเลยแล้วว่า มันมีบูชาอยู่สองลักษณะมีอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาอามิสคือสิ่งของ ขันสิ่งของบ่มีก็บ่เป็นหยังก็ว่าไปเลยเอาหา แล้วไปเลยให้เกียรติซึ่งกันและกันกันตามหามันยากแล้วบัดนี้คันว่ามันบ่ผิดดอกแต่ว่าข้ามขั้นตอนก็จะไปท่วงกัน กันท่วงกันมันก็แซวแล้วบัดนี้แซวแล้วแต่ผู้นี้ก็แซวผู้นั้นก็แซว นี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เออ อาตมาภาพเคยพูดแล้วเรื่องศาสนาพิธีก็สำคัญเรื่องการกรวดน้ำก็สำคัญสำคัญเหมือนกัน แนวเนี้ย ว่าให้ฟังซื่อๆเด้อที่เฮ็ดว่าเฮ็ดก็แล้วแต่ บ้านโนนแดงนี้ก็ ศาสนาพิธีเป็นเครื่องพัฒนาจิตใจ มันเปรียบเสมือนโรงพยาบาลศาสนาพิธีก็เหมือนกัน โรงพยาบาลมีไว้สำหรับบุคคลจำบางจำพวก บ่แม่นมีไว้สำหรับบุคคลทั่วไปเด้ แม่นบ่พ่อใหญ่ อะสิเถียงบ่เอา โรงพยาบาลมีไว้สำหรับบุคคลบางประเภท
บ่เถียง
ศาสนาพิธีก็มีไว้สำหรับบุคคลบางประเภทเหมือนกัน ประเภทจังใด ประเภทไข่ออดออดแอดแอดสีเศร้าอยู่เนี่ย จำเป็น แม่นบ่ โรงพยาบาล สำหรับผู้แข็งแรงอยู่ บ่จำเป็นแม่นบ่
แม่น
สำหรับสำหรับผู้สีตาย มันก็บ่จำเป็นแม่นบ่ ผู้ใจสีขาดเนี่ยแจ้เข้าไปเขาก็เอา ให้เอาออกมาดิเขาบ่ปัวดิเปรียบเสมือนต้นไม้ ต้นไม้ก้อนที่เขาไปถึงแกนมันเขาก็ต้องถางเปียกมันสะก่อนมันถางเปียกถางกำปีจังค่อยสิได้แกนแม่นบ่ เอออันนี้ก็เหมือนกันศาสนาพิธีก็เปรียบเสมือนพระพุทธศาสนาเปรียบเสมือนต้นไม้ศาสนาพิธีก็เปรียบเสมือนเปียกของมัน เปียกของมัน ศาสตร์ที่จะพัฒนาให้เราจิตใจข้ามพ้นไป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 จนถึงแก่นของ ของพระพุทธศาสนา คือเป้าหมายสูงสุดก็คือพระนิพพาน ศาสนาพิธีก็เปรียบเสมือนแพ แพมันก็จำเป็นสำหรับบุคคลบางประเภท ไม่จำเป็นสำหรับบุคคลบางประเภทเหมือนกัน ศาสนพิธีเปรียบเสมือนแพที่จะนำเราข้ามฝั่ง เห็นไหมพ่อใหญ่ ถ้าข้ามฝั่งไปแล้วแพจำเป็นไหม หรือสิแบกไปน้ำ เห็นไหม เอาไว้หันไปเสยเห็นไหมอ่าเมื่อเราพัฒนาจิตใจมันสูงขึ้นแล้วแล้วข้ามแม่น้ำไปแล้วแพมันก็ไม่จำเป็นศาสนพิธีมันก็ไม่จำเป็น แต่บางครั้งบางคราวบ้านญาติโยมก็ยังติดอยู่ในศาสนาพิธี เออกรวดน้ำก็คือกัน ยะถาสัพยะถาให้ผีสัพพีให้คน
อืม
จำไว้
อืม
ยะถาให้ผีสัพพีให้คน ส่วนเพิ่นสิว่าแต่บทอื่นมาเสริมเนี่ยเช่นอายันจะโขอาทาสิมีเอาน้ำมาตรวจแม่สูเปิดว่าที่บัดนี้ โง่หากันแลนหาน้ำบัดนี้ <laughs> โอ้
ตึกหมดล่ะเจ้าค่ะ
ย ก็เป็นตาอยากหัว เป็นตาอยากหัวเข้าใจบุญอยากได้บุญแต่หังบ่เข้าใจบุญ
อืม
อ่าแล้วบัดที่นี่ สิ่งที่ท่านว่าอายันจะโขมันเป็นคำมันเป็นพระธรรมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ขันหาน้ำมาตรวจแม่สูน่ะโง่แง่ขึ้นมันเป็นการเคารพธรรมไหม
อืม
มันไม่เป็นการเคารพธรรมเพราะฉะนั้น
อืม
ตอนยะถาให้ผีน่ะให้ไปเบิดเด้ออย่าแพงไว้
เออ
จงไว้จังไรในสู่ตอนไปบวชขั้นที่สองต่อไปยัง ยังห่วงบุญอยู่ที่หนาวเป็นอย่างว่าให้เบิด
เออ
ให้ไปเลย เมื่อสัพพีติโยนับก้มลงรับพรเลย
อืม
จิตหอดเจ้าของน้ำแน่ แต่จิตหอดผู้เป็นตายคักหลาย เจ้าของเนี่ยจิตหอดเจ้าของน้ำแน่เอาบุญให้เจ้าของเอาความดีให้เจ้าของ ตอนยถาไก่เพิ่นเบิดไปแล้วสัพพีอายัญเจโขน้อมรับพรจากพระสงฆ์หรือฟังธรรมจากพระสงฆ์นั้นเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สิเหตุว่าเหตุก็แล้วไปเฝ้าให้ฟังซื่อๆตามระเบียบแต่มันจะสวยงามเหมือนเราใส่บาตร ใส่บาตรก็เหมือนกัน เจ้าภาพต้องใส่ ให้เสร็จก่อนสวดพาหุง
อืม
ให้เรียบร้อย
มันบ่แม่นมันหลายปากนะครู
บ่แมนแต่ว่าบ่แมนก็จริงของบ่แมนของโยมแต่แมนของอาตมา เออเว้าสู่ฟัง
มันหลายปาก
เป็นหยังล่ะ
ขอสอบซ้ำนี่ล่ะ
พาหุงสหัสมันเป็นขพระธรรม
อืม
บอกเพิ่นไว้แล้วว่ามันหลายปาก
ที่คนจะได้บุญจริงๆต้องเคารพธรรม
อืม
นางส่วนเสียงกันไปกันมาพากระสวดพ่อพาโยมกระโสเลกันมาใส่ทั้งพี่สูมา
แล้วก็สิ
มันเป็นการเคารพธรรมไหมการเคารพธรรมต้องต้องกายวาจาใจ นั่งสงบฟัง หูฟังใจนิ่งตาก็ต้องนิ่งปากก็ต้องหุบบ่แมนสิโซเลกันยังส่วนไปส่วนมามันไม่เป็นเคารพการเคารพธรรมมันเป็นกรรมด้วยซ้ำไป
อืม
สิเหตุว่าเหตุก็แล้วแต่ได้บอกสู่ฟังหลักของความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นน่ะใช่ไหมล่ะเออนี่
เออ
ท่านคุณพ่อพันโทษธนาโชติท่านแม่ท่านเป็นพยาน
ครับ
พยานให้นี่คือหลักความจริง